ครับช่องเหน่อพารวยนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องการแจกกล่องสุ่มเนาะกล่องสุ่มที่ผมแจก Baby Dog กับ ชิบะอินุนะครับ ก็จะมีอย่างละ ห้า รางวัลนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำกันกลุ่ม จับฉลากไม่เกินประมาณ หก เจ็ด แปด เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ แล้ววันนี้จะมีข่าวดีครับ มีข่าวดีจากน้องโชคนะครับ ก็คือเขาจะให้ เหรียญเงินทองนาคนะครับสำหรับคนที่มาลุ้นรางวัลจับฉลากกล่องสุ่มกับผม อ่าอย่างละหนึ่งรางวัลก็คือเหรียญเงินเหรียญทองเหรียญนาคอย่างละหนึ่งก็คือสามรางวัลเหรียญเป็นเหรียญชิบะอินุตามภาพที่ผมขึ้นให้เลยนะฮะก็ จะเห็นว่าคนที่เขาเรียกสั่งซื้อสั่งจองกับน้องโชคไว้ตั้งแต่ตอนแรก แต่ตอนนี้หมดไปแล้วนะครับ อ่าเหรียญชิบะอินุเนี่ยมันก็คือเป็นรุ่นที่หนึ่งรุ่นรวยไปด้วยกันนะครับ น้องเขาก็เลยเห็นว่าเออผมมีทำกล่องสุ่มนะ แจกเหรียญอ่าชิบะอินุนะกับ Baby Dog นะ เขาก็เลยเอามาร่วมครับร่วมสนุกกับเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับเพื่อนๆครับอ่าส่วนกฎกติกาทำอย่างไรกฎกติกา ก็ให้ทุกคนกดติดตามช่องผมนะช่องเหน่อพารวยนะครับ กดติดตามช่องผมเสร็จแล้ว หลังจากนั้นขอชื่อชื่อเล่นก็ได้ครับอ่าคนละหนึ่งคอมเมนต์เขียนมานะครับว่าชื่ออะไรอ่าประมาณนั้นครับ และหรืออยากจะเขียนในช่วงในเรื่องของพวกอ่า เราอยาก นี่ครับสำหรับเหรียญตัวอย่าง อ่า นี่นะครับ นี่ครับ เหรียญตัวอย่างนะครับที่ผมได้มานะที่น้องโชคเขาจะให้เขาน่าจะให้ทั้งกล่องทั้งเซตนี้เลยนะฮะ นี่ครับ นี่ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ บนกล่องก็จะเป็นรุ่นรวยไปด้วยกันนะฮะนี่ เห็นไหมนะ และนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเหรียญนะฮะ นี่นะครับ นะ อ่านี่นะฮะเป็นเรื่องของเหรียญนะฮะนี่ ด้านหลังก็จะเป็นรูปนี้ครับเดี๋ยวผมขึ้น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 จอให้นะฮะแล้วก็อันนี้ก็คือจะมีสลักเลขอันนี้ผมได้เลขที่ยี่สิบสองมานะครับเป็นเลขเบิ้ลนะครับ นะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่ จะได้เป็นของแจกนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าน้องโชคจะให้เป็นทางเซตนี้หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวรอน้องโชคเข้ามาคอมเมนต์นะครับก็ เข้ามาฝากกดติดตามนะครับทางช่องผมก็จะมีของขวัญแจกปีใหม่ สุ่มอีกเช่นกันนะครับเรียกว่ากล่องสุ่มแล้วกันก็มาเป็นแรนดอมนะครับก็จับฉลากร่วมกันครับก็สวัสดีปีใหม่ครับแล้วก็ใครที่อยากได้ร่วมสนุกก็เขียนชื่อเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับโอเค